นี่ครับ นี่เมื่อกี้ผมปั่นข้ามสะพานนี้มา มันเปิดได้ด้วยนะ อันนี้เป็น Roosevelt Island เสียงลมแรงมาก จริงๆฝนตกทั้งวันฮะวันอาทิตย์ แต่หลังบ่ายสองมันก็หยุดตกแล้วเนาะ จากนั้นก็มืดมาตลอด แต่เดี๋ยวไปตกอีกทีก็นู่นน่ะ3 ทุ่ม ก็เลยได้นะ ในที่สุด5 โมงก็ออก พื้นยังเปียกกันอยู่เลย นี่ แต่มันก็ครึ้มอย่างนี้ตลอดเลยนะ ลุ้นอยู่ตั้งนาน ในที่สุดก็เลย ออกมาปั่นดีกว่า เลยไม่กล้าเข้าไปในเมือง เดี๋ยวปั่นสัก ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็อีกชั่วโมงก็กลับละ ตอนนี้มันก็6 โมงละ มาดูมุมนี้ครับ มุมนี้ก็สวยนะ อันนั้นเป็นสะพานควีนบอโร่แล้วที่ผมปั่นข้ามไป แมนฮัตตัน ซึ่งมันต้องข้ามเกาะนี้ด้วย มันก็เลย สูง มากๆ ในข้างหลังผม <laughs> โอเค ครึ้มหมดเลย แค่นี้แหละนะ ปั่นเลยมาหน่อยเจอท่าเรือละ อันนี้เป็นท่าเรือที่ ใช้แทน subway ก็ได้ มีลงต้องหลายจุดเนี่ย ดูน้ำมันเชี่ยวมากเลยนะ โอเค ไปต่อจุดที่ผมปั่น ประจำมันนะครับ ที่ Roosevelt Island เพราะว่าไม่มีคนดิ ไม่มีรถ เขาจอดมา เดินเที่ยวพักผ่อนกัน ไม่ต้องปั่นเข้าไปในเมือง แต่นี้เอาไว้ ช่วงเวลาสั้นๆ ปั่นสัก 2-3 ชั่วโมง รวม ปั่นจากบ้านมันด้วย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงครึ่งชั่วโมง นี่เดี๋ยวผมให้ดูรถที่เขามาจอดถ่ายรูปกันนะครับ เป็นไงสวยงามไหมว้าว เพราะว่าเขามาจอดตำแหน่งตรงนี้ประจำเลย ทุกงานเลย ตำแหน่งที่ผมชอบปั่นที่นี่นะผมเอา อย่างนี้ได้ ศอกพิงไว้ที่แฮนด์เลย อ๋อไม่เห็นนะ นั่นแหละ ดูยากเหลือเกิน